บี อี ซี Tero True Visions และ Soso เปิดประสบการณ์ของมหกรรมความบันเทิง Pop Culture ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชีย Bangkok Comic Con and Anime Festival Asia Thailand สองพันสิบห้า
เป็นฮัตสึเนะมิคุค่ะ
แล้ววันเนี้ยที่เรามาเดินเราเห็นเพื่อนๆแต่งตัว cosplay เรามีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้เห็นเพื่อนที่มี ประมาณว่าแบบงานอดิเรกเดียวกันนะคะ ค่ะสำหรับงาน Bangkok Comic Con นะคะ ห้ามพลาดกันเลยนะคะ มากันเยอะๆนะคะ
ค่ะ วันนี้ก็แต่งเป็นอาลินจากโวคารอยนะคะ เพลงไฮโตคุโนะฮานะค่ะ
แล้ววันเนี้ยเราเห็นเพื่อนๆที่แต่งชุดแล้วก็รักเหมือนเรามารวมตัวกันเยอะๆมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าไม่ได้มีงานใหญ่ๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยมานานแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับว่า เออ ได้รวมตัวทำกันสิ่งที่ชอบเนาะอะไรอย่างงี้ค่ะ ก็อยากให้มากันเยอะๆนะคะ งาน Bangkok Comic Con สองพันสิบห้า ค่ะ
ค่ะ แต่งเป็นเอ่อโนโซมิโทโจนะคะจาก Love Live School Idol ค่ะ คืองานแบบนี้นะคะ ปีนึงก็จะมีไม่กี่ครั้งอะค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นงานที่เอ่อค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็ต้องมาให้ได้สำหรับคนที่แบบว่าชื่นชอบอนิเมะเกมหรือว่าการ์ตูนอะไรประมาณนี้
ร่วมสัมผัสจินตนาการไม่มีวันสิ้นสุดไปกับ Bangkok Comic Con and Anime Festival Asia Thailand สองพันสิบห้า สามสิบ เมษายน ถึง สาม พฤษภาคมนี้ที่ไบเทคบางนา ข้อมูลเพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokcomiccon ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท animefestival ดอท เอเชีย สนับสนุนโดย True Corporation Toyota สร้างสรรค์โดย บี อี ซี Tero True Visions และ Soso